คุณเคยไหมนั่งทำงานอยู่ดีๆ ความคิดลบก็วิ่งวน ฉันทำไม่ดีพอ เพื่อนร่วมงานคงเกลียดฉัน ทำไมชีวิตไม่ไปไหนสักที มันดูดพลังงานคุณทั้งวันโดยไม่รู้ตัว วันนี้จะให้ทุกคนได้รู้จักกับวิธีวิทยาศาสตร์ผสมธรรมะ หยุดความคิดลบใน ห้า นาที แบบไม่ต้องนั่งสมาธินานๆ เริ่มกันเลย เราเป็นมนุษย์ ความคิดลบเกิดขึ้นได้ โดยเฉพาะคนวัย สามสิบถึงห้าสิบ ที่เจอทั้งงาน ครอบครัว เศรษฐกิจ สมองเราถูกออกแบบให้จดจำสิ่งลบมากกว่าสิ่งบวก สาม เท่า แต่ปัญหาไม่ใช่การมีความคิดลบ ปัญหาคือเราจมอยู่กับมันโดยไม่รู้ตัว ทางออกไม่ใช่การบังคับให้คิดบวก แต่คือเปลี่ยนความสัมพันธ์กับความคิดผ่านสองหลักนี้ หนึ่ง รู้ตัวก่อนจมลึก สติ สอง ตั้งคำถามแทนการเชื่อ ปัญญา เทคนิคที่ หนึ่ง คือ สติสามลมหายใจ ลองทำตอนนี้เลย สติสามลมหายใจทำได้ทุกที่แม้ในออฟฟิศ หนึ่ง หยุด วางมือลงบนโต๊ะหรือตัก รับรู้สัมผัส สอง หายใจเข้า นับ หนึ่งถึงสี่ ในใจ พร้อมถาม ร่างกายฉันรู้สึกอะไรตอนนี้ สาม หายใจออก นับ หนึ่งถึงหก ในใจ พร้อมบอก ฉันรู้ว่ามันแค่ความคิด หากอ้างอิงเหตุผลวิทยาศาสตร์ การหายใจออกยาวจะกระตุ้นระบบประสาทให้ผ่อนคลาย ช่วยตัดวงจรความคิดได้อัตโนมัติ เทคนิคที่ สอง คือคำถามตัดวงจร เมื่อความคิดลบมา อย่าเถียง อย่าด่า แต่ใช้คำถามหนึ่งประโยคจากหลักอริยสัจสี่ถามตัวเองว่า ความคิดนี้มันช่วยเราหรือทำร้ายเรา ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคิดว่างานนี้ฉันต้องล้มเหลวแน่ ๆ ถามเลย ความคิดนี้ให้พลังงานเราหรือดูดพลังงานเรา เพียงแค่ถาม สมองจะสลับจากอารมณ์ไปสู่ตรรกะทันที งานวิจัยของจอห์น ฮอปกินส์พบว่า การตั้งคำถามจะช่วยลดกิจกรรมในอะมิกดาลา หรือสมองส่วนอารมณ์ลบได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์และถ้าคุณมีเวลาสักหนึ่งนาที ขอเพิ่มการผสมทางง่ายๆนี้ ลองทำตามดูนะคะ หนึ่ง ยืนตรง กำมือแน่น คลายมือ รู้สึกถึงการเกิดดับของความรู้สึกกำ คลายมือ สอง ยืดแขนขึ้นฟ้า หายใจเข้า ลดแขนลง หายใจออก จะรู้สึกเบาปล่อยวาง การใช้การเคลื่อนไหวร่วมกับหลักธรรม จะช่วยดับความคิดลบได้ สอง ชั้น สรุป สาม ขั้นตอนฉุกเฉิน หนึ่ง หยุดด้วยสติ สาม ลมหายใจ สอง. ถามว่าความคิดนี้ช่วยหรือทำร้ายเรา สาม. เปลี่ยนโฟกัสไปที่ร่างกายหนึ่งจุด เช่น มือบนโต๊ะ ความลับเล็กๆ ที่อยากจะบอก ไม่ต้องเชื่อว่าคิดบวก แค่ไม่จมกับความคิดลบก็เปลี่ยนชีวิตคุณแล้ว ถ้าวันไหนความคิดลบท้าโถม กลับมาดูคลิปนี้ใหม่ แล้วทำตามได้เลยนะคะ อย่าลืมมาแชร์เล่าผลการปฏิบัติกันด้วยนะคะ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพราะครั้งหน้าเราจะคุยกันเรื่องรีเซ็ตสมองก่อนนอน สาม นาที คุณจะได้ไม่พลาด สวัสดีค่ะ